เรื่องการแพร่ระบาดและการป้องกันเชื้อ HIV รายวิชาสุขภาวะและศิลปะรหัสวิชาสค210001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านความรู้ 1 ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์โอกาสเสี่ยงต่อการรับเชื้อ HIV ได้อย่างถูกต้อง สมเหตุสมผล 2. ผู้เรียนสามารถบอกวิธีการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อ HIV และวิธีการปฏิบัติตนร่วมกับผู้ติดเชื้อได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านทักษะกระบวนการ ผู้เรียนสามารถแสดงออกอย่างเหมาะสมต่อการปฏิบัติตน เพื่อป้องกันการติดเชื้อและต่อผู้ที่ได้รับเชื้อ HIV จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1. ผู้เรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง 2. ผู้เรียนมีความใฝ่เรียนรู้ ตั้งใจเพียรพยายามในการเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านลักษณะเฉพาะ 1. ผู้เรียนเห็นถึงคุณค่าของชีวิตโดยตระหนักถึงอันตรายของโรคเอดส์ 2. ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อผู้ติดเชื้อ HIV และแสดงออกได้อย่างเหมาะสม โรคเอดส์นักศึกษารู้จักโรคเอดส์หรือไม่ นักศึกษามีความเข้าใจอย่างไรบ้างเกี่ยวกับโรคเอดส์ รู้เท่าทันเอดส์นักศึกษาคิดว่าการรังเกียจกีดกัน และเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อเอดส์เกิดขึ้นเพราะเหตุใด การแพร่ระบาดของการติดเชื้อ HIV โอกาสการติดเชื้อ HIV นั้น เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการมีเพศสัมพันธ์แบบหลายคน มีการเปลี่ยนคู่นอนหรือแม้กระทั่งผู้ที่มีเพศสัมพันธ์เพียงครั้งเดียวหรือมีครั้งแรก และรักเดียวใจเดียวก็ตามกับผู้ติดเชื้อ ซึ่งเราไม่สามารถดูออกจากรูปลักษณ์ภายนอก ว่าใครมีเชื้อ HIV อยู่บ้างและวิธีเดียวที่จะรู้คือ การตรวจเลือดหาเชื้อ HIV HIV คือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคเอดส์ซึ่ง HIV และโรคเอดส์ไม่ใช่สิ่งเดียวกันผู้ติดเชื้อ HIV ไม่จำเป็นต้องป่วยเป็นโรคเอดส์เสมอไปหากมีการติดเชื้อ HIV เชื้อจะอยู่ในร่างกายตลอดไปปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาการติดเชื้อ HIV ให้หายขาดแต่ในปัจจุบันจะมียาต้านไวรัสผู้ติดเชื้อกินยาเร็วกินยาต่อเนื่องสม่ำเสมอสามารถทำให้ผู้ติดเชื้อมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นระยะเวลายาวนานและช่วยลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อไวรัสนี้ไปยังผู้อื่นด้วย โรคเอดส์หรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง AIDS Acquired Immune Deficiency Syndrome เกิดจากการติดเชื้อไวรัสมีชื่อว่า Human Immunodeficiency Virus หรือเรียกย่อๆว่าเชื้อ HIV โดยเชื้อ HIV จะเข้าไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อมีภูมิคุ้มกันต่ำลงจนร่างกายไม่สามารถต้านทานเชื้อโรคได้อีก ระยะของโรคเอดส์ 1 ระยะไม่ปรากฏอาการ 2 ระยะมีอาการสัมพันธ์กับเอดส์ 3 ระยะเอดส์เต็มขั้นหรือระยะโรคเอดส์ ระยะของโรคเอดส์ระยะไม่ปรากฏอาการ asymptomatic stage หรือระยะติดเชื้อโดยไม่มีอาการในระยะนี้ผู้ติดเชื้อจะไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆออกมาจึงดูเหมือนคนมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนคนปกติแต่อาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆจากระยะแรกเข้าสู่ระยะต่อไปโดยเฉลี่ยใช้เวลาประมาณ 7-8 ปีแต่บางคนอาจไม่มีอาการนานถึง 10 ปี จึงทำให้ผู้ติดเชื้อสามารถแพร่เชื้อต่อไปให้กับบุคคลอื่นได้ เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าตนเองติดเชื้อ ระยะของโรคเอดส์ระยะมีอาการสัมพันธ์กับเอดส์หรือระยะเริ่มปรากฏอาการในระยะนี้จะมีการตรวจพบผลเลือดบวก และมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นให้เห็นเช่นต่อมน้ำเหลืองโตหลายแห่งติดต่อกันนานกว่า 3 เดือนมีเชื้อราในปากบริเวณกระพุ้งแก้มและเพดานปากเป็นงูสวัดหรือผลเริมชนิดลุกลามและมีอาการเรื้อรังนานเกิน 1 เดือนโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นมีไข้ท้องเสียผิวหนังอักเสบน้ำหนักลดเป็นต้นระยะนี้อาจเป็นอยู่นานเป็นปีก่อนจะกลายเป็นเอดส์ระยะเต็มขั้นต่อไประยะของโรคเอดส์ระยะเอดส์เต็มขั้นหรือระยะโรคเอดส์ในระยะนี้ภูมิคุ้มกันของร่างกายจะถูกทำลายลงไปมากทำให้เป็นโรคต่างๆได้ง่ายหรือที่เรียกว่าโรคติดเชื้อฉวยโอกาสซึ่งมีหลายชนิดแล้วแต่จะติดเชื้อชนิดใดและเกิดที่ส่วนใดของร่างกายหากเป็นวัณโรคที่ปอดจะมีอาการไข้เรื้อรังไอเป็นเลือดถ้าเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อคริปโตคอคัสจะมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงคอแข็งคลื่นไส้อาเจียนหากเป็นโรคเอดส์ของระบบประสาทก็จะมีอาการความจำเสื่อมซึมเศร้าแขนขาอ่อนแรงเป็นต้นส่วนใหญ่เมื่อผู้เป็นเอดส์เข้าสู่ระยะสุดท้ายนี้แล้วโดยทั่วไปจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 1-2 ปี โรคเอดส์สามารถติดต่อกันได้อย่างไรเชื้อไวรัส HIV นั้นจะอาศัยอยู่ในสารคัดหลั่งของผู้ป่วยได้แก่เลือด น้ำนม อสุจิ น้ำหล่อลื่นจากอวัยวะเพศชาย รวมถึงของเหลวในช่องคลอดและทวารหนักคนทั่วไปติดเชื้อ HIV ได้หากสารคัดหลั่งเหล่านี้สัมผัสกับผิวหนังที่มีบาดแผลและบริเวณเยื่อเมือกบุผิวภายในทวารหนักช่องคลอดองคชาตของเพศชายและในช่องปาก โรคเอดส์สามารถติดต่อกันได้อย่างไร สาเหตุที่พบบ่อย การมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดหรือทวารหนักกับผู้ติดเชื้อโดยไม่ป้องกัน การใช้เข็มฉีดยาหรืออุปกรณ์เตรียมฉีดยาร่วมกับผู้ติดเชื้อ HIV สาเหตุที่อาจพบได้บ้างการแพร่เชื้อจากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์ระหว่างการคลอดหรือผ่านการให้นมบุตรผู้ที่ทำงานกับอุปกรณ์ที่อาจปนเปื้อนเชื้อ HIV สาเหตุที่พบได้น้อยมากการมีเพศสัมพันธ์ทางปาก การได้รับเลือดหรือการปลูกถ่ายอวัยวะ การรับประทานอาหารที่ผ่านการเคี้ยวจากผู้ติดเชื้อ HIV การถูกกัดโดยผู้ติดเชื้อ การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ HIV กับบริเวณที่เป็นแผลหรือเยื่อเมือกบุผิว การจูบแบบเปิดปาก โอกาสการรับเชื้อคำนึงถึง 3 ปัจจัย 1 ปริมาณและแหล่งที่อยู่ของเชื้อ 2 คุณภาพของเชื้อ 3 ช่องทางการติดต่อ เอดส์ป้องกันได้หากระมัดระวัง การติดเชื้อ HIV ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิดจึงควรป้องกัน โดยเอาใจใส่พฤติกรรมทางเพศของตนให้ปลอดภัยมากขึ้น สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย หลีกเลี่ยงการใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น การรักษาการติดเชื้อ HIV และโรคเอดส์ในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาการติดเชื้อ HIV และโรคเอดส์ให้หายขาดได้ แต่มียาหลายชนิดที่ช่วยรักษาอาการติดเชื้อ HIV และโรคเอดส์ที่ได้รับการรับรองมากกว่า 25 ชนิดเรียกว่ายาต้านรีโทรไวรัส ซึ่งทำหน้าที่ยับยั้งหรือต้านการแบ่งตัว สรุปบทเรียนคนทั่วไปมักคิดว่าเชื้อ HIV ติดต่อกันได้ง่ายดังนั้น การใช้ชีวิตร่วมกับผู้ติดเชื้อถ้าเราเข้าใจและไม่ประมาทก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างปกติสุข แหล่งศึกษาข้อมูลหนังสือเรียนวิชาสุขภาวะและศิลปะ https world wide web slide share net slash slidshow slash pptid ผู้จัดทำนางสาว Thanyaporn Pooma ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพระรัก หน่วยงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพะโต๊ะ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพร